คืออัธวิทย์ยังสวัสดิ์ อยู่ บ้านเลขที่ 19หมู่ที่ 6ตำบลตาดแดดเป็นเครือข่ายนักพัฒนา พอดีท่านแกไปเห็นรถที่ผมผลิตขึ้นมา ที่บ้านเป็นรถติดนะครับเลยแกก็ถูกใจ แล้วก็ให้ คิดว่าทำยังไงรถไถที่หน่วยงาน พอเวลาฝนตกรถติดเนี่ยให้ออกความคิดให้ว่าทำยังไงเลยผมก็ คิดประดิษฐ์ล้อรถขึ้นมา ช่วยเหลือตรงนี้เวลาใช้งาน รถมันติดพอเรามีรถเล็กขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ทำงานได้สะดวก
จากการตัดหญ้าเราด้วยเครื่องดับเบิ้ลช้อปนี้ ปัญหาที่เราพบก็คือว่า การตัดหญ้าแล้ว ก็จะมีต้นหญ้าบางส่วน เหลือล้มอยู่ครับ ทำให้เกิดความเสียดายนะครับ พี่ตึกเห็นเป็นยังไงบ้างครับที่ตัดให้ดูเมื่อเดี๋ยวนี้เพราะว่าที่ตัดมาแล้ว หญ้ามันล้มเลื่อเยอะแยะหมดนะครับผมแต่ว่าผมว่าหญ้ามันเสียนักแรงพี่ตึก มีแนวคิดทำไหนบ้างครับที่จะแก้ปัญหา
จริงๆแล้วที่ผมเดินดูนะ มันติด คานเหล็กตัวนี้ตัวเดียว
โอ้ครับผม
คือต้องการว่าย้ายถอดออกดูแล้วก็ตัดไม่ จริงๆแล้วไอ้เหล็กตัวนี้แล้วมันจะทำให้ต้นหญ้ามันล้มไปข้างหน้าหมดแล้วมันจะเท้าไม่ถึงใบตัด เลยก็ทำ
อ๋อ โอ้ครับ
มันราบหมดผลเสียมันก็ได้แค่50% เสีย 50
โอ้โอ้ครับน่าเสียดายครับผม
ครับซึ่งไงทดลองเอาเหล็กตัวนี้ออกก่อนถอดออกตัวเดียวมาเติมตัวหลังอีกทีนึงว่า จริงๆตัวนี้มันก็ห้างยามันจะแถมันจะลอดไปได้
อ๋อ
ยามันจะลอดไปได้ด้านขางก็หลายต้นเหมือนกันแหละสมมติว่า มีอยู่ประมาณ10ต้นมันได้แค่6หรือ7ต้นอันนั้นก็เสียไป
อ๋อครับ อืม ครับครับ โอ้ครับขอบคุณมากครับพี่ตึ๊กครับ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะให้ เจ้าหน้าที่นะครับทำตามที่พี่ตึกแนะนำครับผม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าผลมันเป็นยังไงครับผม
ได้ครับ
ครับจากผลการที่เราได้ ดัดแปลงอุปกรณ์ในการฉบนะครับผลอย่างที่เห็นก็คือนี่ครับ เหลือแต่ตอครับ ผลงานเป็นที่น่าพอใจครับส่วน แถวแนวนี้คือก่อนที่เราจะดัดแปลงอุปกรณ์ก็จะมีต้นหญ้าเหลืออยู่บ้างครับ ก็ ทำให้การ ดัดแปลงอุปกรณ์ครั้งนี้ก็เป็นที่น่าพอใจครับ ครับ ผลจากการได้ดัดแปลงอุปกรณ์ตามคำแนะนำของพี่ถึกนะครับ ผลก็เป็นอย่างนี้ครับตัดเหี้ยนเหลือแต่ตอนะครับตัดได้สะอาด 100% ครับเหลือแต่ตออ่ะ ครับก็ต้องขอขอบคุณในความคิดดีๆของพี่ถึกที่มาช่วยให้หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 ของเรานะครับผมขอบคุณพี่ถึกมากครับ
ดีแก้ได้ นำฟางไปแจกจ่ายให้กับ วัวที่ทุกน้ำท่วมครั้งที่แล้วมาครับ เลยก็ได้รู้จัก ก็ผม ทราบถึงตรงนี้ที่ท่านได้ไปช่วยเหลือเลยผมก็ ช่วยเหลือทำตรงนี้ให้ครับเพื่อตอบแทนท่าน